นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเอาหกล้อขึ้นกันนะครับ
นี่ครับวิธีเอารถขึ้นรถ EP 999แต่เราเลือกวิธี 99 ครับ
มาดูกันนะครับ
มี108วิธีที่เราขึ้นแต่เราเลือกวิธีที่
เอ้า
99
ดูวิธีครับนี่ เอาฝาท้ายค้ำ
เอาตีนูนนะตีนูนนี่
ฟังสิครับ
แต่ล้อแล้วครับล้อแล้วครับ
เป็นไง
ไม่ลอยแล้ว
เป็นไง ลอยแล้วครับ
เราต้องรออันนี้มันจมไง
สูตร เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับทุกคนครับ
ดึง
เอาพวกมาปะ
ครับ ความสุขรอบบ้านกับ168ครับ รวมกันมันกว่าครับ ดูซิว่า ใครจะเป็นผู้พิชิต ไป มาครับดึงแล้วเยอะแล้วดึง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 ไปครับไปไปไป ไปครับทำท่าไม่ดีครับ บึ้ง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 ไม่มาครับไม่มาครับ ยักหน่อยเดินหน้าหน่อย โอ้ โอ้ โอ้ยบุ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 ยครับ โอ้เดินหน้าก่อน เดินหน้าไปเดินหน้าไปเดินหน้าไป โอ้ อันนี้ตึงหน่อยให้ตึงหน่อย ตึงหน่อยโอ้โอ้ย ขาดครับโอ้ ครับเปลี่ยนแผนครับเมื่อกี้ดึงหลัง ไม่ขึ้นครับ ดึงหน้าครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มองเลย ไม่เปิดกระจกเรา ไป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  ไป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 ดึงดึงไป อนุไป ออกก่อน โอ้ กระจกเปิดดิ กระจกไปคุยแล้วเปิดไม่ได้ เปียกอะไร ลงมาเก็บวิน โอ้ยดิบดิบดิบครับดิบครับ สวยงามครับนี่ครับรวมกันมันกว่าครับ สุดยอดครับ